มาแล้วมาแล้วค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่านต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง Weekend พบกันเป็นประจำเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป เจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official ความ Exclusive ของเราในวันนี้ขอเอาใจคนชอบฟังเพลงกันสักหน่อยค่ะ เริ่มต้นกันด้วยเพลงสไตล์โจ๊ะๆของนักร้องสาวสุดแซ่บบุ๊คสไลเดอร์กับซิงเกิลแรกในชีวิตที่ชื่อว่าผัวที่ดีคือผัวใหม่ ฟังแล้วต้องลุกขึ้นมาเต้นแน่นอน แล้วมาเปลี่ยนโหมดกันที่เพลงสไตล์ R&B ได้กีตาร์อินฟลูเอนเซอร์สาวสวยที่ครั้งนี้ขอสานฝันส่งซิงเกิลแรกภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า Knew It มาให้แฟนๆ ได้ฟังกัน ซึ่งเจ้าตัวโชว์ฝีมือแต่งเนื้อร้องเองจากประสบการณ์ตรงที่เคยกลัวในเรื่องของการเปิดใจให้กับความรักนั่นเอง เดี๋ยวไปติดตามความ Exclusive กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะบุ๊คสไลเดอร์นะคะ จากค่ายราบสูงมิวสิกค่ะ มีที่มาก็คือเป็นวงค่ะ วงสไลเดอร์อยู่ทางโคราช เป็นวงของผู้บริหารค่ายของเรานี่เองค่ะ พี่เขตปัญญาค่ะ ก็เลยกลายมาเป็นบุ๊คสไลเดอร์ อีกหนึ่งความหมายก็ราบลื่นได้สองความหมายค่ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นศิลปินเบอร์แรกของค่ายก็กดดัน <laughs> กดดันอยู่ตื่นเต้นอยู่นะคะพี่ก็เป็นอะไรที่ท้าทายเพราะว่าด้วยแนวเพลงใหม่ๆด้วยค่ะ เป็นการทาบทามของพี่ก๊อกแล้วก็พี่พิงค์พี่เขตก็คือผู้บริหารไปดูร้องเพลงในที่ที่หนึ่งแล้วแบบโดนใจเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่เขาน่าจะมีแผนอยู่ในหัวอยู่แล้วว่าเราจะวางคอนเซปต์ค่ายเป็นแบบนี้ก็เลยไปเจอหนูอาจจะตรงไทย <laughs> จริตแต่จริตจะกล้าอะไรอย่างเงี้ย ผัวที่ดีคือผัวใหม่ค่ะ เรื่องราวของผัวที่ดีคือผัวใหม่นี่ก็คือแบบเรื่องราวของผู้ชายที่หมด passion เริ่มจาก100ปกติผู้หญิงเราจะเริ่มจาก0ถึง100อ่ะอันนี้ผู้ชายเริ่มจาก100ลงมา0ไม่ค่อยสนใจ ตอนแรกก็แบบน้ำต้มผักก็หวานอะไรก็จ้าจ๋าเดี๋ยวนี้มีแต่เอออะไรประมาณนี้เรื่องราวของเพลงก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือแบบว่าแฟนไม่สนใจนี่แหละค่ะแล้วก็จะดีกว่าไหมถ้าเราจะมีผัวที่ดีคือผัวใหม่ แนวเพลงอีสานอินดี้ค่ะแต่ว่าจะมีประยุกต์มาใช้ก็คือในเรื่องของแรปเข้ามาซึ่งนี่แหละที่ว่ารู้สึกว่ามันท้าทายเพราะว่ามันแปลกใหม่ในวงการอีสานอินดี้มากๆเพราะเขาไม่ค่อยมีแรปก็ถือว่าท้าทายแล้วก็ยากพอสมควร ยากจนท้อเหรอคะก็ในเรื่องของจริตจักร้านที่มันต้องรุนแรงตามเพลงแล้วก็นี่แหละแรปพี่เพราะว่าส่วนตัวเราก็คือร้องแบบหมอลำลูกทุ่งอินดี้ธรรมดาแต่มันมาแรปโยกก็มันก็จะยากนิดนึง <laughs> ใช่ไหมแต่ก็ทำเต็มที่มากๆเพราะว่าพี่ทีมงานทุกคนก็เอาใจช่วย <laughs> เป็นตัวเอง
เป็นตัวเอง
<laughs> วันนี้มาในลุคแบบเรียบร้อย เดี๋ยวเราได้เจอลุคอื่นๆ ต้องดูใน MV เพราะลุคนั้นคือเป็นตัวตนเลย วันนี้มาเป็น CEO เปิดตัวเพลง <laughs> ต้องถามเพื่อนๆทางบ้านว่า <laughs> เพื่อนๆน่าจะรู้เป็นคนสนุกค่ะ หนูชอบสนุกเฮฮาเป็นแบบสายจอยปาร์ตี้ enjoy เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเข้ากับก๊อกเพลงนี้พอดีว่าพี่เขาอาจจะหาคนแบบนี้อยู่หรือเปล่าเพิ่นได้เจอเราก็เลยแบบคลิกเลยชูดใช่เลย มันก็เลยแบบทำผลงานเพลงออกมาได้ดูน่าจะธรรมชาตินะสำหรับหนู มีอยู่นิดหน่อยค่ะ ก็ในเรื่องของการดีไซน์ การร้องการเอื้อน ให้มันเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ก็คุยกับอาจารย์ในห้องอัดว่าอาจารย์คะหนูร้องแบบนี้แบบนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็โอเคเลยนะ ก็เลยแบบออกมาเป็นบุ๊คสไลเดอร์ <laughs> ไม่ยากเลย MV เพราะว่าอย่างว่าความเป็นตัวเอง เราสายปาร์ตี้สายจอยอยู่แล้ว แล้วก็พี่ๆกองถ่ายทีมงานเขาแบบบิวดีมาก <laughs> เราก็เลยม่วนจอย 1 วันเต็มๆ ตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะถ่ายไปสักพักแล้ว 8 โมงเช้าถึงประมาณ6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งประมาณนี้สำหรับหนูถือว่าเป็น1วันเต็มๆ ชื่นใจ สมกับที่เราแบบอดหลับอดนอนเหนื่อยทำอะไรเงี้ยแล้วก็แบบชอบที่แบบว่าเราเหมือนได้ไปร่วมสนุกกับพี่ๆเพื่อนๆมากกว่า ที่แบบไปถ่ายทำงาน มันก็เลยทำให้ภาพที่มันออกมามันค่อนข้างจะดูธรรมชาตินิดนึง <laughs> ตกใจตอนแรกหนูคิดว่าแบบเฮ้ยค่ายเพลงจริงๆหรือเปล่า <laughs> หรือว่าแบบมิจฉาชีพอะไรเงี้ยก็เลยลองคุยตอนแรกพี่เขาก็ติดต่ออยู่ที่2วัน วันแรกก็เหมือนมานั่งดูก่อน แล้วก็ให้พี่ที่รู้จักกันมาลองทับทามดู แล้ววันที่2ก็มีโอกาสได้คุยกันได้ตกลงก็เลยแบบลองดูสักตั้งหนึ่งดีกว่าเผื่อแบบสักครั้งหนึ่งในชีวิตอยากมีผลงานเพลงเป็นของตัวเองค่ะ เชื่อค่ะ แต่ว่ายังไม่เคยได้ยินชื่อค่าย ตอนนั้นก็แบบค่ายอะไรอ่ะ เชื่อไหมว่าจนหนูทำเพลงเสร็จจนถ่ายมีหนูถามว่าสรุปค่ายเราชื่ออะไร <laughs> จริงๆ อันนี้เรื่องจริง พี่เขาก็บอกว่าราบสูงนะแล้วสไลเดอร์หนูทำสไลเดอร์คืออะไรหนูทำพี่เขาอ๋อเป็นชื่อวงของเราเองอะไรอย่างนี้ พ่อกับแม่ทั้งบ้านใช่ไหมดีใจค่ะ เพราะว่าแบบหนูก็แบบทำอาชีพร้องเพลงมาค่อนข้างจะนานพอสมควร แต่ก็ยังไม่มีผลงานเพลงเป็นของตัวเองเลย พอมีผลงานเพลงปุ๊บพ่อกับแม่ก็แบบเด็กบ้านนอกเนาะค่ะ มันก็เลยภูมิใจ <laughs> ภูมิใจโดนๆเทียได้เฮ็ด <laughs> แม่ก็ทำแล้วก็เป็น feel เพราะเพลงนี้ค่อนข้างจะติดปากนะ เพราะมันเป็นแฮชแท็กอยู่แล้วผัวที่ดีคือผัวใหม่มันมีกระแสมาช่วงนึงแม่ก็ผัวที่ดีคือผัวใหม่ทำงานบ้านก็ผัวที่ดีคือผัวใหม่ พ่อไม่น่าจะร้อง <laughs> พ่อก็แบบดีใจเขาก็ยิ้มเขาก็แบบลูกเราก็ไปได้อีกขั้นหนึ่งของชีวิตแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผัวที่ไม่ดีสำหรับเราก็คือผัวที่ไม่เปย์ <laughs> ติดนิสัยชอบผู้ชายมีตังค์แต่ผู้หญิงเราสมัยนี้คือหาเงินได้เองนะเป็นผู้หญิงสตรองชอบใช้เงินตัวเองมากกว่าเวลาใช้เงินตัวเองมันสะใจถ้าใช้เงินสามีหรือใช้อะไรเงี้ยแต่ว่าโสดอยู่นะคะไม่ได้มีผัวค่ะ <laughs> ไม่ได้มีสามีเนาะ ก็หาใหม่ไปเรื่อยจนกว่ามันจะไม่ทำนิสัยแบบนี้ <laughs> แต่อย่างว่านะพี่เนาะก็ตามเพลงเลย ถ้าเกิดคนเก่ามันไม่ดีอ่ะเราก็ต้องแบบหาไปเรื่อยๆแต่จริงๆถ้าตอนนี้ถามว่าหาไหมไม่เพราะว่าโฟกัสเรื่องงานมากกว่าตอนนี้เพราะว่าแบบโฟกัสเงินอย่างเดียวค่ะที่น้อง everything หลายคนที่ผ่านมาก็เขาก็บอกว่าชื่นชอบเป็นเพลงที่ติดหูดีอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ลุ้นว่าจะติดแสนไหมก็ถ้าติดแสนก็คือแบบ <sighs> โล่งใจแล้วก็อย่างน้อยก็ยังได้ สักก้าวหนึ่งของเด็กบ้านนอกคนนึงที่แบบมีเพลงเป็นของตัวเองแสนหนึ่งแล้วก็ถือว่าเราก็ก้าวเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ มูพี่มูไปหมดเลยมูไปตะพื้ตะพือนี่เดินมาหน้าพระพิฆเนศเลยก็มูเมื่อกี้มูอีกที่พึ่งทางใจนะพี่เนาะทุกเวลาเราทำอะไรก็ทำให้จิตใจเราสงบมีสติพอมูเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าไม่รู้นะคิดไปเองแล้วความเชื่อส่วนบุคคลดีกว่าก็รู้สึกว่ามันอะไรมันก็ราบรื่นดี <laughs> รับประทานแอลกอฮอล์ให้น้อยลง <laughs> ขึ้นชื่อว่าศิลปินเราก็ต้องแบบเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนิดหน่อยเพื่อรักษาภาพลักษณ์ภาพพจน์ <laughs> ใจตรงกัน ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะกับบุ๊คสไลเดอร์นะคะศิลปิน คนแรกของค่ายลาบสูงมิวสิกเลยนะคะก็อยากฝากผลงานเพลงผัวที่ดีคือผัวใหม่ไว้ด้วยนะคะสามารถติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มของลาบสูงมิวสิกกดไลค์กดแชร์ลาบสูงมิวสิกค่ะ มีผัวใหม่ได้ไหมล่ะเบื่อแล้วว่าอยากมีคนเอาใจเปลี่ยนผัวใหม่บ้างได้ไหมไม่รู้จะทนทำไม ผัวที่ดีคือผัวใหม่
สวัสดีค่ะกีต้าร์นะคะกีต้าร์ริมาค่ะ อย่างที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นผ่านโซเชียลมีเดียหรือว่า YouTube TikTok ค่ะ ใช่ค่ะ เพิ่งปล่อยเพลงล่าสุดเลยเป็นเพลงแรกในชีวิตของต้าเลยนะคะ ชื่อเพลงว่า Knew It ค่ะ คือเป็นเพลงเกี่ยวกับคนที่กลัวการมีความรักกลัวการเริ่มต้นใหม่ค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็อยากที่จะมีใครสักคน แต่ก็ยังมีความกลัวจากความสัมพันธ์ครั้งเก่าๆอยู่แต่เชื่อว่าเนื้อหาเพลงเนี้ยน่าจะตรงกับใครหลายๆคนเลยค่ะ มันเป็นหนึ่งใน part แต่งมาจากหนึ่งใน part ของชีวิตจริงค่ะ ช่วงหนึ่งเลย เป็นช่วงที่ต้าเพิ่งกลับมาจากประเทศอังกฤษค่ะ ในตอนนั้นก็จะได้แบบว่าไป explore ได้ลอง dating ก็เลยได้แรงบันดาลใจในตรงนั้นมาแต่งเพลงค่ะ
So sexy, Christian Dior.
แนวเพลงจะเป็นแนว R&B ค่ะ ก็จะเป็นเพลงสากลหมดเลย เป็นเนื้อภาษาอังกฤษหมด แต่ต้าคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะ touching เลย เพราะว่าด้วยแนว R&B เองด้วยกับเนื้อเพลงที่บอกเลยว่าต้องโดนใจแน่นอนค่ะ จริงๆ ต้าก็อยู่มาเนืองๆนะคะ หมายถึงว่าก็มีไป collab กับพี่แน็กชาลีด้วย ได้ไปทำเพลงร่วมกับคนอื่นๆด้วยอะค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้มีเพลงเป็นของตัวเองสักที ซึ่งรอบนี้คือได้มีโอกาสมาทำของตัวเองก็รู้สึกว่าเอาให้เต็มที่มากที่สุด อยากให้ทุกคนได้เห็น character อยากให้ทุกคนได้เห็นแบบผลงานที่จะตั้งใจที่จะทำให้ฟังกันค่ะ represent เลยค่ะ represent สาวแบบทุกรูปแบบไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือเพศใดก็ตามฟังเพลงต้าเราจะได้ให้ความจริตจักร้านแน่นอน ในตัว MV ต้าก็อยากที่จะให้ทุกคนไปดูมากๆเลยค่ะ เนื่องจากว่าใน MV เนี่ยจะมีซีนแบบเป็น dance scene ที่บอกเลยว่าไม่คิดว่าจะเห็นศิลปินใครหลายๆคนที่กล้าที่จะเต้นได้เบอร์นี้ เรารู้สึกว่ามันมีความที่เราซ้อมใช้เวลาแค่ 2 อาทิตย์เองค่ะ แล้วคนที่มาเป็น choreograph ให้เราเนี่ยก็คือครูฟ้า เขาจะเป็นการเต้นบน heel เต้นแบบ sexy dance เลย อยากให้ทุกคนได้ไปดูค่ะว่าเพลงช้าเนี่ยก็สามารถเต้นได้ ถ้าใครสามารถ cover และเต้นเพลงนี้ได้นะคะต้าบอกเลยว่าแบบต้าจะ repost ไป100 รอบเลยค่ะ มันเป็นเหมือน heel dance ค่ะ จริงๆ แล้วมันคือการเต้นแบบเต้นบนส้นสูง ก็คืออันนี้จะเป็นความ R&B แล้วก็ลงพื้นกันเยอะมากๆเลยค่ะ ต้าไม่ได้เต้นมาหลายปีมากแล้ว แต่ว่าเหมือนได้กลับมาปัดฝุ่นค่ะ ลองเต้นดูอีกครั้งหนึ่ง พอใจมากมันเป็นอย่างที่เราคิดเลยค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนได้ไปดูจริงๆ เพราะว่าแบบมันมีทั้งเรื่องของ storytelling แล้วก็รวมถึงซีนเต้นด้วย ซีนที่แบบสวยๆ จะให้ความ art เก่าๆ เหมือนแบบเป็น MV ยุคเก่านิดนึง อยากให้ทุกคนได้ไปดูค่ะ ชายหนุ่มที่คัดมากับมือเนื่องจากว่ามีเพื่อนสนิทที่เขารู้จักกับโมเดลต่างชาติบ้างเราอยากได้พระเอก MV ที่เป็นฝรั่งเลย ทีนี้ก็เลยมีการพูดคุยกัน แต่ปรากฏว่าเราอ่ะก็เห็นหนุ่มคนนี้ เรามีการ follow กันอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้คิดถึงเขาเท่าไหร่ก็เลยไปถามเพื่อนว่ามีใครบ้างไหมที่เป็นนายแบบที่แบบโอเคดูดี อยากให้มาเล่นเป็นพระเอก MV แต่ว่าต้องหล่อนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็แนะนำคนนี้มาซึ่งตรงกับคนที่เราเคย follow กันค่ะ สุดท้ายก็เลยขออนุญาต ขอร้องเขามาว่าแบบมาช่วยหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเองก็เป็นคนที่ประกวดรายการ Bachelorette อยู่ที่ต่างประเทศด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงพอสมควร อันดับแรกคือเขาชมพระเอกไม่หยุดเลยนะคะ เรารู้สึกว่าเราโดนแบบแย่งซีนหรือเปล่าหรืออะไร แต่ว่าเรื่องแรกคือชมพระเอกกันไม่หยุดเลยค่ะ แล้วก็อันที่สองเลยหลาย ๆ คนก็แปลกใจไม่คิดว่าเราจะร้องเพลงได้ แบบเห็นแต่เป็นใน part ของ influ ใช่ไหมคะ จริง ๆ ก็คือร้องเพลงได้ค่ะ อยากให้ทุกคนได้ไปฟังแล้วก็จะมีซิงเกิลอื่น ๆ เนี่ยตามมาแน่นอน พูดตรงๆเลยนะคะว่ามันคือความสุ่มเสี่ยงในชีวิตมาก ตอนแรกเราแต่งเพลงมาเยอะมากค่ะ มากกว่า 10 เพลงเลย แล้วทีนี้ก็ต้องคิดว่าจะปล่อยเป็นไทยอังกฤษหรือไทยไปเลยหรืออังกฤษไปเลย แต่ว่าทำการคุยกับโปรดิวเซอร์นะคะ พี่เบนก็บอกว่าถ้าอยากให้มันมีความฉีกอยากให้แบบเห็นตัวตนและ character ที่ชัดเจน เขาแนะนำให้ต้าปล่อยเพลงนี้ค่ะ ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเอาอังกฤษล้วนนี่แหละลองท้าทายดู ก็แทบทุกอย่างค่ะ ก็คือชุดก็จะเป็นคนช่วยหา reference ค่ะ แล้วก็จะมีทีมฝั่ง stylist ที่เขาจะแบบว่าช่วยด้วยเหมือนกัน เราก็แค่หา reference ไป ส่วนในเรื่องของเพลงใน process การทำเพลงค่ะ ต้าก็เป็นคนไกด์เป็นคนแต่ง แต่ว่าก็จะมีพี่ลูกพีช The Voice อะค่ะ ที่เขามาช่วยเสริม มาช่วยแบบว่าตบๆเกาๆ เรื่องของเมโลดี้ต้าก็ช่วยกันดีไซน์ แต่ว่า main melody ต้าก็เป็นคนดีไซน์มาตั้งแต่ต้นอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อยู่ในทุก process เลยค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเหมือนได้ลงมือทำเองด้วยในหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยากค่ะ ไม่คิดว่าการทำเพลงมันจะยากขนาดนี้นะคะ แล้วก็ใช้งบขนาดนี้เหมือนกัน เพราะว่าในฐานะที่แบบว่าบริษัทของครอบครัวต้าและต้าเองก็แบบสปอนเซอร์ตัวเองด้วย แล้วก็มีทีมสปอนเซอร์อื่น คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่ขนาดคุมงบแล้วการทำเพลงหรือเป็นการเป็นศิลปินเองเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเวลาที่มันไม่มีค่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สนุกค่ะ happy มากค่ะ มันเป็นเหมือนความฝันของต้าเองด้วย แล้วก็ของคนในครอบครัวด้วยค่ะ เหมือนตอนนี้มันก็เป็นเหมือนแบบอย่างสุดท้ายที่ยังไม่ได้ทำเราก็ทำมาหลายอย่างแล้วเนาะ คือแบบเล่นละครเล่นซีรีส์ไปเดินแบบไปเป็นนางงามไปทำนู่นทำนี่มาทุกอย่างแล้ว มันเป็นเหมือนความฝันที่สุดในชีวิตเป็นความฝันแรก แต่เราลองทำอย่างอื่นมาเยอะ เหมือนปิดท้ายอย่างสวยงามค่ะ แล้วหลังจากนี้ก็จะเป็นการต่อยอดแล้วค่ะ มีแน่นอนบอกเลยว่าทุกคนจะต้องแบบชอบค่ะ มันจะมีความ mass มากขึ้น จะมีความแบบ touch หูคนไทยมากยิ่งขึ้น คือต้าแค่อยากให้ทุกคนได้เห็น character ต้าก่อน แต่ในซิงเกิลต่อๆไปอย่างเงี้ยทุกคนจะได้เห็นในหลากหลายแนวด้วย จะไม่ใช่แค่ R&B ด้วยแน่นอน เพราะว่าเราแบบไม่มีกรอบในเรื่องของดนตรีอยู่แล้วต้าเคยร้องร็อกมาก่อน เคยร้องแบบป๊อปหรือว่าในหลายแนวมาก่อน ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นสีสันตลอดการที่แบบติดตามต้าไปเรื่อยๆค่ะ ตอนเด็กๆมีการเรียนค่ะ เคยเรียนกับครูอ้วนมณีนุชตอนประมาณช่วง6ขวบค่ะ จนกระทั่งเหมือนแบบหยุดพักไปพักใหญ่แล้ว แต่ว่าก็ยังมีคุณพ่อ คือทุกครั้งที่เลิกเรียนเนี่ย จะมี1ชั่วโมงที่จะต้องมาซ้อมร้องเพลง คุณพ่อก็มีความแบบนักร้องนิดนึง แต่ว่าคนละแนวเลยนะคะ เป็นแนวแบบร็อกเลย ทีนี้พอต้าโตขึ้นนะคะจนมาถึง part ก่อนที่จะมาทำเพลงเนี่ยก็ได้มีโอกาสกลับไปเรียนร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งกับพี่ปิ่นค่ะพี่ปิ่นเขาก็จะเป็นเหมือน vocal coach ก่อนที่เราจะมาอัดเพราะจริงๆอัดไปแล้วรอบนึงนะแล้วก็ฟังแล้วแบบพี่หนูทนฟังตัวเองไม่ไหวจริงๆอ่ะหนูคิดว่ามันได้กว่านี้มันสุดได้กว่านี้ก็เลยไปลงรอบหนึ่งค่ะแล้วก็มาอัดใหม่ค่ะโหนสลิงร้องกันไปเลยค่ะเพลงนี้สูงเหลือเกินค่ะ นักร้องก็ร้องไม่ได้ค่ะจริงๆ
So sexy, Christian Dior.
MV แค่วันเดียวเลยค่ะคือโชคดีมากแบบว่ามันตาม plan พอดีเลยทุกอย่างแบบลงล็อกเป๊ะๆเลยก็ happy ค่ะ จริงๆต้าเป็นคนที่ทำมาหลายอย่างจริงค่ะแต่ว่ามันจะมีแต่ละปีที่ต้าจะโฟกัสแต่ละเรื่องเช่นแบบว่า 2-3 ปีที่แล้วต้าจะโฟกัสเรื่องธุรกิจก่อนแล้วพอมาช่วงนี้ต้าก็จะโฟกัสในเรื่องของเพลงเป็นหลักเลยค่ะก็จะมี part influ มาเสริมๆด้วยแต่ว่าเรื่องเพลงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ต้าจะโฟกัสตั้งแต่ปีนี้จนถึงเมื่อไหร่ไม่รู้นะคะแต่ก็คือนั่นแหละค่ะจะเป็นแบบการแบ่งเวลาคือโฟกัสไปทีละเรื่องค่ะทำเต็มที่ในทุกๆเรื่อง ตอนนี้ค่อนข้าง happy ค่ะหมายถึงว่าก็โฟกัสเรื่องงานนะคะ <laughs> ดีใจแล้วดีใจมากเลยวันนี้ได้ตอบแล้วค่ะว่าเราก็กำลังโฟกัสเรื่องงานนะคะแต่ว่าก็เปิดใจให้แบบว่าเขาเรียกว่าในเพลงเนี่ยอาจจะยังไม่เปิดใจแต่มันเป็นเหตุการณ์เมื่อ2 ปีที่แล้วที่เราแต่งตอนนี้ก็จะแบบว่าพัฒนาตัวเองและเปิดใจให้กับทุกคนนะคะ ขายของไปเลยนะเนี่ยในดาราเดลี่สเปคจริงๆเป็นไม่ได้มายนะหลายคนจะคิดว่าเรา look ดูสายฝอก็จะคิดว่าต้องเป็นฝรั่งหรือเปล่าแต่ว่าเราก็จริงๆเราก็เดทคนไทยนะคะชอบหนุ่มตี๋มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็โอเคได้หมดค่ะขอแค่เป็นคนที่ทำงานหาเงินมั่นคงแล้วก็นิสัยดีละกันเนาะเปย์หน่อยก็ดีเพราะว่าเปย์เขามาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมี list เยอะค่ะถ้าสนใจสามารถทักอีเมลมาได้นะคะเดี๋ยวจะส่ง list ให้ว่าคุณตรงสเปคเราหรือเปล่า <laughs> ก็สามารถติดตามต้าได้ทุกช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น IG TikTok YouTube นะคะแค่พิมพ์ไปว่า กีต้าริมาค่ะ GUITARIMA ค่ะก็พิมพ์ไปทุกแพลตฟอร์มเห็นชื่อต้าเด้งขึ้นแน่นอนค่ะ We could be perfectly fine, but it's not this time. It's a crime if I choose you instead of mine. I cannot lie how hard I've tried to open up, but this love shit hurt me every time.
และช่วงท้ายรายการแบบนี้เราก็มีงานดีๆมาฝากแฟนๆค่ะ กับงาน ดาราเดลี่แบรนด์เนมมือ2ซีซั่น7 ใครนะคะที่รู้ตัวว่าเป็นสายช็อปของแบรนด์เนมเนี่ยต้องถูกใจแน่นอน พบกับแบรนด์ชั้นนำมีทั้งเสื้อผ้า กระเป๋า เครื่องประดับ และรองเท้า ของแท้มือสองคุณภาพนางฟ้า รับประกันของแท้โดยสถาบัน TCF สถาบันสอนดูกระเป๋าแบรนด์เนมที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการแห่งแรกในไทย หรือถ้าใครสนใจในเรื่องของการทำสปากระเป๋าเราก็มีนะคะ ที่สำคัญภายในงานยังมีพี่ๆศิลปินดารามาร่วมออกบูธด้วย ไม่ว่าจะเป็นดร.โก้ธีรศักดิ์ คุณปุ๋ยนิทัศน์ คุณบิลลี่โอแกน คุณสุริยา คุณพิมพันธ์ คุณจุ๊บแจง และจากค่ายดีด้าวิดีโออีกด้วย บอกเลยว่างานนี้พลาดไม่ได้จริงๆ แล้วมาเจอกันที่งานนะคะ และอย่าลืมนะคะกับสินค้าของเรา Brightening and Perfuming Shower ครีมอาบน้ำกลิ่นหอมหอมถนอมผิวนุ่มยังมีอยู่นะคะ ในราคาน่ารักซื้อ 1 แถม 1 299 บาท สนใจโทรเลย 086-322-5113 หรือ inbox เข้ามาได้นะหนาวเลยจ้า เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง Weekend แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอกันได้ใหม่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ